สวัสดีค่ะพบกับแอดมินน้องไม้วันนี้เรามีนัดสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะแถมเขายังเป็นคนดังใน TikTok อีกด้วย ลูกค้าไปดูรถที่อื่นมาทำสัญญาแล้วไม่ผ่านลูกค้าเลยโทรมาพี่ต้องการได้รถสักคันหนึงน้องก็เลยจัดให้มาทำสัญญาปุ๊บอนุมัติทันทีเดี๋ยวเราไปสัมผัสความรู้สึกกันนะคะว่าเขาจะรู้สึกยังไงที่ได้มาออกรถกับเราไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องยะน้องดา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดินทางกันมาจากที่ไหนคะ
มาจากจังหวัดพังงาเลยค่ะวันนี้มาจากร้านมามาโรตีเลย
โอ้มาไกลมาค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวทำความรู้สึกกันสักนิดนึงว่ามาออกรถที่นี้ประทับใจอะไรตรงไหนรู้สึกยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเลยรู้สึกประทับใจพี่ๆทุกคนเลยค่ะที่ให้บริการดีมากทุกอย่างเลย แล้วก็เคยไปออกรถทำเรื่องเนี่ยหลายทีเลยแต่ว่าทำไม่ผ่านค่ะมาที่นี่ก็คือผ่านภายในครั้งเดียวเลย ก็คือพี่ๆเก่งทุกคนเลย
โอเค แล้วเรื่องเอกสารเป็นยังไงบ้างยุ่งยากไหมคะ
เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะเซ็นสัญญาถึงบ้านอนุมัติไวมากเลยเธอ
ค่ะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ถ้าอย่างไงก็ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองมากๆนะคะ ที่มาออกรถทีนี้ขอให้รถที่ออกไปค้นเงินค้นทองเฮงๆปังๆรวยๆๆขับขี่ปลอดภัยตลอดเส้นทางนะคะ เดี๋ยวให้น้องทั้งสองคนฝากช่องทางการติดตามได้ค่ะ
ของน้องยะทาง TikTok เนี่ยชื่อ TikTok กายะสุกัญญานะคะ แล้วก็ทางเพจเนี่ยชื่อเพจมามาโรตีร้านอยู่หน้าเซเว่นลำแก่นจังหวัดพังงาแวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ บ๊ายบายค่ะ